Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall over.
ละวัน
ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับผม มาตามคำเรียกร้องนะครับเห็นมี FC นะครับเม้นมาทางด้านล่างของคลิปนะครับว่าให้ผมทำ แบบว่าเป็นใส่สเกลให้ดูหน่อย นะฮะ ส่วนข้างๆนี่ก็เป็นเสื้อผ้านะฮะตากผ้าวันนี้ฝนไม่รู้ตกหรือเปล่านะฮะ ก็ผ้าเยอะแยะมากมายนะฮะ <laughs> อ่ะ ออกนอกเรื่องแล้วนี่ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
EC 135
EC 135 ตามชื่อตรงนี้เลยนะเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามายัดใส่สเกล วันนี้สิ่งที่ผมจะต้อง
ตัวนี้ก็10 กว่าปี
ฮะ 10 กว่าปีละ
เก่าเลย
10 กว่าปีแล้วนะ <laughs> ผมว่าถึง20ว่ะ ถึงไหมน่าจะเกือบถึงเนาะ17 ปีได้ คอลำนี้ก็ที่รีวิว ในคลิปที่ผ่านมาตอนนี้หางก็โอเคแล้วล่ะนิ่งแล้วเมื่อกี้ก็ฮอปให้ลูกค้าดูก็ ใช้ได้ละ เดี๋ยวผมจะต้องถอดขาสกี นะฮะแล้วก็เอามาใส่ ส่วนชุดหางเนี่ยผมถอดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่นะฮะชุดหาง เดี๋ยวจะมาเริ่มใส่กันเลยดีกว่านะครับกับตัว EC 135นะฮะ
ดัน ดัน
ดันโฮน
ดันลงมาให้หมดเลยสติ๊กอ่ะ
อ๋อครับ
ดันติ๊กลงมาปุ๊บพอระยะสักเมตรกว่าๆอะไรเงี้ยก็ดันขึ้นบืดมันจะ
ครับ
พอเราลงมาปั๊บเนี่ยรอบมันจะยังอยู่ไง รอบมันจะอยู่
อันนี้ไม่อยู่เลย ใช่ไหม
ฮะ
มันไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่สมมุติว่าเครื่องดับ
เครื่องดับ
เนี่ย
น้ำมันใช่ไหม
น้ำมันน่ะ น้ำมันน่ะเครื่องดับเราก็ต้อง เอาติ๊กลงให้หมดเลยพอถ้า มันไม่สูงมากเนี่ยประมาณสักเมตรนึงเนี่ยดันขึ้นเลย มันก็จะขึ้นปื๊ดนั่นรอบไม่หมดนะ
ครับ ครับ
เครื่องดับเนี่ยถ้าเขารีบตัดสติ๊กลงเลย
อ๋อ
แล้วก็โห สมัยก่อน
โหเมื่อยแขนเลยพี่
เนี่ย
<laughs> น็อตแบบว่า <laughs> น็อตแน่นมาก อาจเป็นเกลียวปล่อยเข้าไปแล้วโหกล้ามขึ้นเลยพี่
ปล่อยอย่างนั้นเลย งั้นน็อตผมไม่มีเลยเนี่ย
ตอนนี้ก็เดี๋ยวยิงไอ้นี่ยิงปืนกาว นี่นะฮะ
เอาแบตออกก่อน
อันนี้มันไซส์อะไรเนี่ยไซส์500ใช่ไหม
ใช่500เอาแบตออกก่อนเนาะ
เอาแบบออกก่อนก็ได้ครับ
ไม่นี่หรือมันต้องใส่ตัวหน้า
ก็ใส่เข้าไป โป๊เชะพอดีเป๊ะ แต่ว่าต้องมีน็อตขัน แต่ผมยึดตัวหน้าก่อนเลยแล้วกัน ยึดตัวหน้า2ตัวก่อน เหมือนมันจะเล็กไปอะ โหหลวม หลวมว่ะพี่ หลวมว่ะน็อตอะ
เป็นเกียร์ปล่อยปะ
ถ้างั้นต้องเห็นมันมีรูอีกรูหนึ่งที่มันอยู่ข้างหน้ามันใช้2รูนี้เหรอ ผมขันไปก่อนแล้วกันยึดไปก่อน
ไม่ได้
แต่ไม่น่าจะใช่ มันต้องเป็นรูเดิมแต่ว่ามันอาจจะต้องมีตัวเมีย
ไม่ได้ต้องแยก
อาจจะต้องเป็นน็อตที่แบบว่ามีตัวผู้ตัวเมียผมว่าได้ แต่มันก็ไอ้ตรงข้างหลังเลย
ถ่ายอยู่ป่ะเนี่ย
ถ่ายอยู่ครับ ไม่ ใส่เป็นขั้นเป็นตอนเลย ใส่ชุดหาง ก็เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่านอกตัวนี้ผมต้องใส่ตัวยาวเพราะว่ามันจะได้ให้ตัวและนี่ต้องแก้ไขอย่างนี้จริงๆนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะต้องให้ ลูกค้าเนี่ยเขาไปเช็คด้วยนะฮะบินไปก็เช็คไปเพราะว่ายาวๆอย่างเงี้ยมันไม่มีทางหลุดง่ายหรอก พี่ก็ค่อยเช็คขันไปอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เดี๋ยวผมหาตัวเมีย ยึดตรงนี้ให้ก็ได้ มันจะได้ไม่ต้องทายออก เนี่ยตัวเมีย เดี๋ยวพอมันกลางออกแล้วหางมันจะนิ่ง ก็ประหยัดไปได้เยอะ ทีนี้ก็เหลือแต่น็อตตรงข้างหน้าที่จะต้องมาย้ำตรงทางด้านหลัง
เอาไอ้ล็อกไทยอ่ะ ล็อกอีก
ครับ
เดี๋ยวไอ้ความแข็งแรงเดี๋ยวไปผมไปตรวจดู
แน่นเลยล่ะพี่
อืม
อยู่เลยตอนเนี้ยอยู่ โอเค นี่แน่นปัก นี่ให้ลูกค้าจัดแจงเองเลยนะว่าไว้ตรงไหนอะไรยังไง
อืม
อ่ะ แล้วก็คือแบตวางอย่างนี้
อ่า
โหตอนนี้ยังไม่เต็มเลยนะ 3.9 อยู่เลย สงสัยจะต้องเพิ่มแรงดัน อีกสักนิดนึงแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บรอแป๊บ
อ๋อใส่อย่างนี้เหรอ
แต่นี่เอง
อ๋อเปิดไว้อยู่เลยอ่ะเปิด
แต่โทษหน่อย
ตัดโฮน แต่รอบมันอยู่ที่60ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะต้องเพิ่มอ่ะเพราะว่ามันใส่แล้วมันหนักขึ้นไง
เคยประมาณ70นี่
70ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มเป็น70แล้วกัน เพราะว่าใส่สเกลแล้วมันหนักขึ้น NTH 65 70นี่
ต้นไปเปล่าวะ
โอเค
แต่60มันก็นิ่งนิ่งเนี่ย
มันนิ่ม
รอบมันจะจัด
ก็จริงแต่ว่ามันไม่มีสเกลไง
รอบมันจะจัดแล้ว
อ่ะบินเลยดิ ดังเหมือนกันเนาะ ใส่สเกลแล้วมันก็จะหนักๆเงี้ยแหละ มีไหว้เจ้าที่ด้วย ลมแรง ระวังนะพี่ระวังนะ ค่อยๆบิน ลมแรงมาก เฮ้ย พี่ลงก่อน ลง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  ลมแรงลมแรงลมแรง
ไม่กล้ายกเลย
ขาสกีรอดไหม
รอดเปล่าวะขาดสักทีอ่ะ ถึงปักเนี่ย
อ๋อรอดขาสกีรอด มันแบะไง
ไม่ พอตามลงไปแล้วไม่ดึงขึ้นซะแล้ว โอเค แค่นี้ก่อนเดี๋ยวแบตเสีย
แต่มันต้องบินโล่งกว่านี้เนาะอันนี้มันไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่
ผมถนัดบินสูง
อ๋อตลาดบินสูงๆนะถ้าสูงก็สายไฟต้นไม้เยอะอีก บินไปเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็ถูกอกถูกใจไป พอสมควรนะฮะกับ EC 135 side 500 นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้ลมแรงมากๆนะฮะ บินในที่แคบๆด้วยก็จะกดดันนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะให้พี่เขาไปบินเองดีกว่าที่สิงห์บุรีนะฮะ ก็ใส่เรียบร้อย เสร็จสิ้นสมบูรณ์วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมก็เห็นมี FC เม้นมานะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปตอนกำลังประกอบนะครับก็ทำให้ดูเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับลำนี้ โอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับสวัสดีครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train.